อ่า ตอนนี้พี่นาวีกำลังจะทำขนมนะครับ
เดี๋ยวบีล้างมือ
บีกำลังล้างมืออยู่กับพี่คนสวย พี่นาวีสวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะเอาชื่อเล่นค่ะ
เหรอ
นาวาล้างมือลูก ล้างมือ
ครับ
ล้างลูก
ชื่อนาวี
ไปทำขนมกับพี่
คุยกับพี่เขาสิลูก
ได้ชื่อน้องอาวีครับ
เออตกป่ะเป็นน้ำ
อาวีนะ
เหรอ
อันนี้นาวีกำลังจะทำขนมนะครับ
ใช่เออตอนนี้มา
เดี๋ยวรอน้องด้วยนะเดี๋ยวทำพร้อมน้องนะ
นี่ นี่ทำพร้อมกัน
นะฝั่งนู้นนะแต่ฝั่งนู้น
เดี๋ยว
น้องทำเป็นไหม
เดี๋ยวเรามาดูกันครับ
ไหนน้องน้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร
น้องชื่อนาวา
นาวาว
นาวาครับ
ตรงนู้นไหมนั่งตรงนู้นปะ
ตรงนี้ไหนจะได้ไม่บังไง
รักกัน
อ๋อ ทำขนมรู้อีก
ตามขนมอ่ะ
นาวาเอาวันไหน
อยู่ด้วยกันอ่ะ
เอาวันนี้ไหม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งเปิดนะคะ เดี๋ยวเรารอเปิดพร้อมพี่ อ่าเดี๋ยวนะอ่ะเปิดพร้อมกันนะอ่ะหนึ่งสองสามอ่ะเปิดก่อนละอ่าเดี๋ยวอย่าเพิ่งจับอะไรนะอย่าเพิ่งจับอะไรใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
ใจเย็นๆบีครับ
ใจเย็นเย็นๆนะ
บีใจเย็นๆพ่อเสร็จยัง
อ่า อ่าเดี๋ยวขั้นตอนแรกนะ หรือให้รอพ่อก่อนคะ
รอรอก่อนก็ได้ค่ะ รอแป๊บหนึ่งบี
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะอู้อันนี้สีอะไร
บีครับ
อันนี้สีอะไรคะ
ชมพูครับ
นี่สีชมพู
สีชมพู แล้วแล้วนี่ล่ะ
ขาว
สีขาว
ขาว
สีขาว
พ่อครับเล็งมือนิดนึง
ชมพูโอ้ชมพูอีกแล้วเหรอสลับกันใช่ไหมใช่ไหมสีสลับกันเนาะ
ลูกรอ
แม่แม่ก็อยู่หน่อย
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกครับใจเย็นๆ
เดี๋ยวใจเย็นนะ
โอเค
อ่า
พ่อมาแล้ว
อ่า เดี๋ยว คนแรกเอาเป็นน้องนาวาก่อนนะคะ เดี๋ยวถือมัดเมลโล่ขึ้นมาได้เลย
อ่านาวาถือ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้นาวาก่อนนะ เดี๋ยว เดี๋ยวอาวีเราก่อนนะ เดี๋ยว
อาจับ
อ่าอ่าถือถืออ่าจุ่มไปที่ช็อกโกแลตก่อน
นาวาจะกินอย่างเดียวเลยครับ
จุ่มครับจุ่มจุ่ม
จุ่มไปก่อน
เอาจุ่มก่อนลูกจุ่ม
อ่า กินมันเมลโล่ตอนนี้ยังยังยังไม่อร่อยมาก เดี๋ยวกินกินจุ่มช็อกโกแลตด้วยจะได้อร่อยเยอะๆเลย
นี่ดูสิราดช็อกโกแลตลงไป
จุ่มลูกจุ่ม
อ่า
แล้ว
ทำขนมนะครับ
เดี๋ยวพี่แพ็คใส่ถุงให้ด้วย
ว้าว
อ่า จะได้สวยๆเนาะ
ว้าว
เดี๋ยวค่อยกินนะ
ว้าวพี่นาวี
ว้าว
อ
อื
ไอ้สีดำเลย
ืม
โอ้
ของน้องของน้อง
โอเค อ่า เดี๋ยววางตรงกระดาษได้เลยนะคะ
นาวาวางครับลูก
อ่านาวาวางก่อน
วางลงปล่อยปล่อยปล่อย
อ่าเดี๋ยวเอาช้อนนะ
นาวาปล่อยก่อน ว้าว
นาวาจับจับช้อน
คะอ่าช้อน
นาวาจับช้อน
นาวาถนัดซ้าย
อ่า
เออ
เอาถนัดไหนคะ
ถนัดซ้าย
นาวาถนัดซ้าย
อ๋อ อ่าอ่าอ่าถือแล้วก็ตักเป็นสีนะตกแต่งได้เลยนะคะ
ปากได้
อ่ะต่อไปน้องอาวีค่ะ
อ่าพ่อพาตักแล้วครับนาวาลาดลงไป
ลาดครับลาดลาด
อ่า จุ่มไปที่ช็อกโกแลตเลยจุ่ม
โอ้โหนาวากำลังลาดลงไปแล้วครับ โอ้โห
ชอบช็อกโกแลตไหมคะ
ส่วนพี่นาวีนะครับกำลังเอามาร์ชเมลโล่
โอ้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ช็อกโกแลตอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
เดี๋ยวพี่ช่วยพี่ช่วย
ว้าว
ครับเดี๋ยวเอาลาดเดี๋ยวเอาลาดอีกนะ
โอ้โอ้โอ้
เอาติดติดติด
หมุนหมุนให้พี่หน่อยหมุนหมุนยังหมุนตรงหมดยัง
อานะว่าตัก
อ่าไม่มีสีมัดเมลโล่แล้วใช่ไหมอ๋อมีอยู่มีอยู่มีอยู่
ตักลาด
มีไหมหมดยัง อ่าหมดแล้วนะเดี๋ยววางตรงกระดาษได้เลยครับ
ว้าว พี่นาวีกำลังจะวางลงบนกระดาษครับ
อ่าวางเล ย อุ้ยสวยมา
ว้าว
ก
สวยมาก
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว
พอแล้วพอแล้วแบ่งพี่ด้วย
อ่าช่วยด้วยช่วยด้วยกัน อ่า
เต็มเลยเนี่ย
อ่า อันนี้เดี๋ยวพี่ไปแพ็คใส่ถุงให้นะ
คร
เอาขอับขอบคุณครับก่อน
บ โอเคคร
ขอบคุณครัับเก่งมาก.
บ